เห็นไหมคะ มีความซ่าขึ้นมาเนี่ยเดือดปุ๊ดๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรา ดูค่ะ ไวน์โคล่าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์โคล่ากันนะ มีหลายท่านเลยนะคะที่ชอบเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะ ป้าหมูก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ชอบมากเลยนะ เครื่องดื่มน้ำอัดลมโคล่านะคะ นี้เราจะมาเปลี่ยนรสชาติน้ำอัดลมที่เราคุ้นเคยนะคะ ให้เป็นไวน์โคล่ากันนะ วันนี้นะคะป้าหมูก็ใช้ น้ำอัดลม นะคะ ตัวนี้ก็เป็นโคล่านะคะ หรือว่า เป็นเครื่องดื่มน้ำสีดำนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นไซรัปติ่งฟงนะคะรสโคล่านะ วันนี้เราจะใช้สองตัวนี้นะคะ แล้วก็น้ำสองลิตรนะ เดี๋ยวเรามาดู วิธีทำกันเลยค่ะ เราจะเททุกอย่างนะคะลงไป ป้าหมูใช้ โคล่านะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ เราจะเทลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆเลือกตามใจชอบได้เลยนะคะ มีหลายยี่ห้อนะ ชอบยี่ห้อไหนเป็นพิเศษก็สามารถนำมาใช้ในสูตรนี้ได้เช่นกันนะคะ ตัวไซรัปโคล่าติ่งฟงป้าหมูเทหมดขวดนะคะ เทลงไปเลย ใช้หนึ่งขวดเลยนะคะวันนี้ น้ำดื่มสองลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลย เปิดเตาได้เลยค่ะ ต้มให้น้ำเดือดก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ป้าหมูจะพักในส่วนของน้ำต้มโคล่าเอาไว้ก่อนนะคะเราจะให้ได้อุณหภูมิที่ สามสิบห้า องศานะคะที่เหมาะสำหรับการหมักยีสต์นะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูในขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ตอนนี้น้ำต้มโคล่าของเรานะคะก็ได้อุณหภูมิที่ สามสิบห้า องศาแล้วนะเหมาะสำหรับการหมักยีสต์แล้วนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะทำการ test ยีสต์ก่อนนะเราจะต้องตักน้ำ ใส่ในชามแบบนี้นะคะ แยกออกมา นี่นะคะใส่ชามไว้แบบนี้นะเราจะ test ยีสต์นะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นยีสต์ทำขนมปังแบบนี้นะคะ วันนี้ป้าหมูจะใช้ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะเพราะว่าไวน์โคล่านะคะค่อนข้างที่จะมีรสหวานนะ นี่นะคะเราจะใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะเทลงไปในชามเลยนะ เทลงไปเลย แล้วก็คนนะคะให้ยีสต์ทำงานได้ทั่วถึง นี่นะคะ ช่วงระหว่างที่รอยีสต์ทำงานนะคะเราจะไปเท น้ำต้มโคล่านะคะใส่ในถังสำหรับหมักนะ เราจะเท น้ำโคล่านะคะลงไปในถังเลย ตอนนี้ยีสต์ขึ้นฟูดีแล้วนะคะเห็นไหมคะแป๊บเดียวเองนะเห็นไหม ถ้ายีสต์คุณภาพดีนะคะเขาก็จะทำงานได้ไวแบบนี้นะคะถ้ายีสต์ที่หมดอายุแล้วนะเขาจะตกตะกอนนอนก้นนะคะน้ำเขาจะใสเลยนะเนี่ยเรามองแบบนี้รู้เลยนะคะว่ายีสต์ทำงานได้ปกติดีนะเราจะเทลงถังหมักเลยนะคะเทลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะปิดฝาให้สนิทก่อนนะคะเพราะว่าเราจะเขย่าถังนะ นี่นะคะปิดให้สนิทเลยเขย่าถัง เราเขย่าถังเพื่อให้ยีสต์เขากระจายตัวได้ทั่วถึงนะ แล้วก็ คลายฝาออกนะคะคลายฝาออกครึ่งเกลียวแบบนี้นะเห็นไหม นี่เห็นไหมคะฝายังขยับได้อยู่นะ อากาศภายในนะคะเขาต้องการที่จะระบายอากาศออกมาได้นะคะ แต่อากาศภายนอกนะไม่สามารถที่จะเข้าไปในถังหมักเราได้แมลงวันแมลงหวี่นะคะก็ไม่สามารถที่จะลงไปวางไข่ได้นะคะ เราจะหมักไวน์โคล่านะคะในอุณหภูมิห้องประมาณเจ็ดวันนะเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะว่าเราหมักไวน์โคล่าไปแล้วเจ็ดวันเราจะชอบในรสชาติของแอลกอฮอล์ในวันที่เจ็ดนั้นแล้วหรือยังถ้ายังนะคะสามารถที่จะหมักต่อได้นะเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะคะวันนี้นะป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์โคล่านะคะหลังจากที่เราหมักยีสต์ไปนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเดือนหกนะวันนี้วันที่หกเดือนเจ็ดนะคะ ป้าหมูหมักนาน สิบสี่ วันเลยนะ เพราะว่าไวน์โคล่าของเรานะคะ เขาจะมีรสหวานมากกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นป้าหมูก็จะใช้เวลาหมักให้นานขึ้น เพื่อที่จะให้ความหวานให้ยีสต์เขาไปกินความหวานนะคะ เปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะ วันนี้เราจะมาน็อกยีสต์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองลงกะละมังนี้เลยนะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะกรองผ่านกระชอนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขามีตะกอนลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ น็อกยีสต์กันเลยนะ เปิดเตาเลยค่ะ วันนี้เราจะน็อกยีสต์นะคะ อยู่ที่อุณหภูมิประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ องศานะ เพราะว่าไวน์โคล่านะคะ เขาจะมีความหวานมากกว่าไวน์ชนิดอื่นๆนะ ตอนนี้นะคะ ป้าหมูก็น็อก ไวน์โคล่านะคะ ได้เป็นอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะ เราจะต้องพักในส่วนของไวน์โคล่านะ ให้ได้อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ถึงจะเข้าสู่การบ่มต่อไปนะ ตอนนี้ไวน์โคล่าของเราก็ได้เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ หลังจากที่เราพักให้เขาเย็นสนิทเลยนะ เราก็จะเทลงถังเพื่อที่จะบ่มต่อไปนะคะ เพื่อนๆจะต้องใจเย็นๆนะ ต้องให้ไวน์ที่เราน็อกยีสต์ไปนะคะ เป็นอุณหภูมิห้องนะ ไม่งั้นแล้วถ้ามีความอุ่นอยู่นะคะ เวลาที่เราเทลงถังบ่มนะ เขาจะเกิดไอน้ำนะคะ แล้วก็ทำปฏิกิริยาทางเคมีนะคะ ทำให้ไวน์ของเพื่อนๆเป็นฝ้านะคะ หน้าหน้าไวน์จะเป็นฝ้านะ ถ้าหน้าไวน์เป็นฝ้านะคะ มันจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ มันจะแก้ยากนะ เราจะต้องรอให้เขาเย็นจนเป็นอุณหภูมิปกติเลยนะคะ ถึงจะเทลงถังบ่มนะ นี่นะคะ เทลงไปได้เลยนะ ขั้นตอนการบ่มนะคะ เราจะต้องปิดฝาถังให้สนิทเลยนะ เราจะไม่ให้อากาศข้างนอกนะคะ เข้าสู่ในถังได้เลยนะ ปิดให้สนิทเลยนะคะ ฟองเนี่ยเกิดจากการที่ป้าหมูเทนะคะ มันมีแรงส่งของน้ำมันก็ทำให้เกิดฟองนะคะ เดี๋ยวฟองเขาจะยุบไปเองนะ เราจะบ่มไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะ เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตหลังจากที่เราบ่มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์โคล่านะคะ หลังจากที่เราบ่มไปนะ หนึ่งสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆจะบ่มนานกว่านี้เพื่อนๆก็จะได้สีนี้อยู่ดีนะ เพราะว่ามันมันจะใสหรือมันจะขุ่นมันก็จะสีนี้นะเพื่อนๆนะไวน์โคล่านะคะ เป็น สปาร์คกิ้งไวน์นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไวน์โคล่าผ่านการน็อกยีสต์มาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ จะมีกรดมีแก๊สมีพายน้ำขึ้นในขวดแบบนี้นะ ไวน์โคล่านะคะ ไวน์โคล่าไวน์ซ่าจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดชิมนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูไปพร้อมๆกันเลย เห็นไหมคะ มีความซ่าขึ้นมาเนี่ยเดือดปุดๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองเทชิมนะ ดูค่ะ ไวน์โคล่าค่ะเพื่อนๆ หมูจะชิมนะ อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้คือแอลกอฮอล์ใช้ได้เลยนะ กินแล้วก็แบบ อื้อหือ ความซ่ามันตีขึ้นจมูกนะเพื่อนๆ กลิ่นโคล่าแบบหอมขึ้นจมูกเลย อีกหนึ่งรสชาตินะคะที่แปลกใหม่นะ ไวน์โคล่านะคะ อีกมิติหนึ่งของการดื่มโคล่านะ ตัวนี้นะคะ ดื่มเพลินนะคะเพื่อนๆ มีเมานะ แอลกอฮอล์สูงเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ กินเข้าไปนี่ร้อนคอเลยนะเพื่อนๆ ไวน์โคล่านะคะ ทำตามป้าหมูได้ทุกขั้นตอนเลยนะ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องบ่มนานเลยนะคะ บ่มอาทิตย์เดียวก็พอนะ เพราะว่าบ่มนานกว่านี้นะคะ สีก็ยังจะเป็นแบบนี้เหมือนเดิม เราบ่มหนึ่งอาทิตย์นะคะ เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะ มันจะมีความกลมกล่อมขึ้น กลิ่นเขาจะหอมขึ้นนะคะ มันเป็นการบ่มรสชาตินะ เขาถึงเรียกว่าการบ่มนะ แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะ อยากจะได้ฟู่ฟ้านะ มี เอฟ ซี ถามเข้ามามากเลยนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ไวน์ซ่าได้นาน ป้าหมูก็สอนในคลิป สปาร์กิ้งไวน์ ไปแล้วนะคะ ว่าบ่มในถังไปเจ็ดวันนะคะ เพื่อนๆก็กรอกใส่ขวดน้ำอัดลมนะ แล้วก็ตั้งไว้ข้างนอกนะคะ ตั้งไว้ข้างนอกอีกเจ็ดวัน ความซ่าจะเพิ่มมากขึ้น ใครอยากดื่มแบบเย็นๆ ก็เอาไปแช่ในถังน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ดื่มกับน้ำแข็งนะ ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ความซ่ามันจะหายไปนะ ความเย็นนะคะ มันจะเข้าไปฆ่ายีสต์นะคะ ความเย็นนะคะ มันเป็นการน็อกยีสต์อีกประเภทหนึ่งนะ แต่ว่ามันจะมีความซ่านะคะ เวลาที่เรากินมันจะซ่ากัดลิ้นแต่ไม่มีฟองฟู่นะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ฟองฟู่เหมือนของป้าหมูนะคะ ก็บ่มครบเจ็ดวันในถัง กรอกใส่ขวดนะคะ ตั้งไว้ข้างนอกอีกประมาณห้าวันหกวันก็จะซ่านะคะ ยิ่งถ้าเพื่อนๆใส่ในขวดน้ำอัดลมนะ มันยิ่งซ่าฟูฟ่องเลยนะ รสชาติดีนะคะใช้ได้นะไวน์โคล่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะก็กดติดตามช่องป้าหมูพาทำไว้ด้วยนะป้าหมูจะมีไวน์รสชาติแปลกๆใหม่ๆสีสันน่าดื่มมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะป้าหมูเป็นห่วงนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ